เดี๋ยวผมจะพามาดูหมายตกปลาครับ ใต้สะพานอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ โอ้ ลมค่อนข้างจะเย็นดีนะครับตรงนี้ ก็จะมีที่วางเบ็ดเรียบร้อยแล้วครับ ตรงนี้ น้ำนี่ลึกน่าดูครับ น้องมันมาตกมันก็ได้ปลากาดำ ปลากระมังครับ ปลานกเขาอยู่ครับ สภาพหมาย มีที่วางเบ็ด มีเก้าอี้ให้นั่งด้วยครับ กางเต็นท์นอนเฝ้าก็ยังได้เลยครับ สภาพหมายโดยรวม ก็จะประมาณนี้ ก็มีตะข่ายครับ แต่ยังไม่เห็นปลาขึ้นเลยครับ มีเสียงนกเสียงอะไรเยอะเลยครับ ฝั่งนั้นจะเป็นฝั่งอำเภอพิบูลครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ผักตบเยอะเลยครับลอย น้ำก็นิ่งครับผม โอเคครับ ไว้เจอกัน EP ต่อไปนะครับ ก็ว่าจะมาเปิดหมายนี่แหละครับ